วันนี้ผมจะมาซ่อมโคมไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ มาด้วยอาการน้ำเข้านะครับ แผงวงจรเสีย แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่ดูแล้ว ยังใช้งานได้นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้าไป แต่จะติดตั้ง บี เอ็ม เอส เพิ่มให้ไปนะครับ อันเดิมไม่มีติดตั้งมาให้เลย เพื่อความปลอดภัยและยืดอายุของแบตเตอรี่นะครับ ควรต้องมี บี เอ็ม เอส ควบคุมแบตเตอรี่นะครับดำเนินการประกอบแบตเตอรี่ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการห่อแบตเตอรี่ด้วยฟิล์มหดนะครับ อันนี้ผมจะใช้ขนาดหกเซนติเมตรนะครับ เป่าด้วยเครื่องเป่าลมร้อนตัวนี้ ใช้คุ้มแล้วครับตัวนี้ได้หลายงานแล้ว ความร้อนกำลังดี หลังจากการห่อแบตเตอรี่เสร็จแล้ว ก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ ยึดแผงวงจร ยึดโคมไฟให้เรียบร้อย บัดกรีสายไฟเข้ากับแผงวงจร เสร็จแล้วก็มาทดลองกันนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม โอเคเลยครับ ใช้งานได้ตามปกติ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ